ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาวเป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะไม่พลาดข้อมูลในคลิปต่อไป ดวงรายวันประจำวันพุธที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แรม สิบสาม ค่ำ เดือน สิบ ปีฉลู สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ การงานช่วงนี้จะมีงานที่ต้องรับผิดชอบสูงเข้ามา ทำให้เราอาจเกิดความเครียดขึ้นมาบ้าง แต่ก็คุ้มกับที่เราลงมือลงแรงไป การเงินช่วงนี้มีการลงทุนมีผลตอบแทนที่ดี สำหรับใครที่ขอสินเชื่อเรื่องบ้านเรื่องรถ ช่วงนี้ มีสิทธิ์ได้อย่างสบาย ส่วนเรื่องสุขภาพให้ระวังเรื่องของการท้องผูกท้องเสีย ความรักสำหรับคนโสด คนโสดอยู่คนเดียวก็มีสุขอยู่แล้ว แต่ช่วงนี้ถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้เจอคนใหม่ๆ มีโอกาสเจอคนที่ถูกใจ สำหรับคนที่มีคู่ คู่รักให้โชค อาจจะมี สิทธิ์ที่ได้รับมรดกตกทอดจาก ผู้ใหญ่ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ การงาน จะเป็นช่วงที่ได้เริ่มงานใหม่ๆ มีโอกาส ในหน้าที่การงานอย่างดี มีสิทธิ์ที่จะทำงานได้หลายๆอย่างพร้อมงานและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ดี การเงินเป็นช่วงที่มีโชค คิดปรารถนาในเรื่องเงินด้านใดก็จะมีความสำเร็จทุกๆอย่าง สุขภาพ ช่วงนี้ก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักนิดนึง เพราะน้ำหนักขึ้นเนี่ยจะทำให้เรา ข้อเข่าเรามีปัญหา อาจจะทำให้ปวดเข่าปวด ขาได้ ความรักสำหรับคนโสด คนโสด ช่วงนี้จะมีคน ดีๆเข้ามาเป็นคนที่เหมาะสม มีวาสนาต้องการดูแลกัน และสิ่งที่สำคัญคือถูกใจเราอีกต่างหาก ความรักสำหรับคนมีคู่ ความรักช่วงนี้ สำหรับคนมีคู่มีเกณฑ์ที่จะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่วมกัน หรือเดินทางทำบุญร่วมกัน สำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร การงานช่วงนี้ งานจะโดดเด่นเหนือผู้อื่น เป็นที่รักใคร่ของผู้ร่วมงาน การเงิน การเงินช่วงนี้เป็นช่วงที่การเงินดี จะมีเงินเหลือไปทำบุญได้ สุขภาพช่วงนี้สุขภาพดีดูสดใส แต่ก็ให้ระวังนิดนึง คือควรออกไปเจอแสงแดดกับเขาบ้าง ความรักสำหรับคนโสดดูโดดเด่นมีเสน่ห์ มีคนอยากเข้าหา ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาชอบพูดคุยกับเราเยอะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ความรักดีดูสดใส ช่วงนี้คู่เราอาจจะชวนไปไหว้พระทำบุญ เยอะมากขึ้น แต่ตอนที่ไปไหว้พระทำบุญแนะนำให้ นำดอกบัว สีสัตบงกชสีม่วงไปไหว้พระด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธการงานช่วงนี้ จะมีโครงการดีๆเข้ามามีโบนัสก้อนโตได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะ การเงินช่วงนี้ใครที่มีลูกหนี้ลูกหนี้จะเอาเงินมาคืนหรือท่านใดที่ขอสินเชื่อก็จะผ่านนะครับช่วงนี้สุขภาพช่วงนี้สุขภาพดีไม่มีเรื่องอะไรต้องกังวลความรักสำหรับคนโสดอาจจะได้ของกำนัลจากแฟนหรือคนที่มาจีบช่วงนี้มีคนเอาอกเอาใจมากความรักสำหรับคนมีคู่ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากแฟนเป็นอย่างดีซึ่งแฟนก็เป็นคนที่ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากโชคดีของท่านครับ สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสการงานช่วงนี้อาจจะโดนขโมยผลงานแล้วก็ต้องลดความใจร้อนลงบ้าง ทำงานบางครั้งก็เจ้านายจะโดนเจ้านายว่าเกี่ยวกับว่าเล่นโซเชียลในที่ทำงานเยอะเกินไปการเงินช่วงนี้ให้ระวังมิจฉาชีพทางออนไลน์อาจจะโดนหลอกหรือถูกโกงได้สุขภาพจะปวดคอบ่าไหล่ และหมอนรองกระดูกได้นะครับช่วงนี้ความรักสำหรับคนโสดให้ระวัง คนโสดบนโลกออนไลน์ที่เข้ามาจีบแล้วก็จะหลอก เอา สิ่งของจากเรา ความรักสำหรับคนมีคู่นะครับช่วงนี้ให้ระวังแฟนให้มากๆแต่แฟนไม่ได้มีกิ๊กหรือมีอะไรนะครับแฟนอาจจะติดโซเชียลมากกว่าตัวเอง สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ ช่วงนี้งานงานที่ทำงานอาจจะมีปัญหามากแต่ก็ยังโชคดีมีเพื่อนร่วมงานที่ต่าง วัยกันเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาการเงินช่วงนี้อาจจะมีรายจ่าย เยอะขึ้นโดยเฉพาะซื้อของใช้ที่ไม่ค่อยไม่ค่อยจำเป็นโดยเฉพาะรองเท้าสุขภาพอาจจะเป็นตาปลา รองเท้ากัดเล็บขบให้ระวังนะครับความรักสำหรับคนมีคู่ มีความแตกต่างกันมาก แต่ก็อาจจะเข้ากันได้เพราะว่ามีจุดที่จูนตรงกันคือความชอบเที่ยว ความรักสำหรับคนโสด ช่วงนี้อาจจะมีแผนเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดกับแฟน ด้วยกันสองต่อสองอย่างสวีททำให้ความรักหวานชื่นยิ่งขึ้น สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์การงานต้องใช้สติให้มากๆในที่ทำงานเพราะช่วงนี้งานค่อนข้างที่จะมีปัญหางานเยอะงานยุ่งทุกสิ่งทุกอย่างมารุมมาตุ้มอยู่ที่ตัวเราดังนั้นเราต้องตั้งสติรับกับมันให้ดีการเงินช่วงนี้ต้องปล่อยต้องปลงต้องวาง อะไรที่เสียไปแล้วก็อย่าหวังได้กลับคืนมา สุขภาพ ให้ระวังโรคที่เกิดจากควันไฟ ความรักสำหรับคนโสดอยู่ในในระยะทำใจปลงกับความรักไม่คาดหวังอะไรแล้วสำหรับคนที่มีคู่ช่วงนี้ ปลงใจได้ทำใจได้ อยู่ด้วยกันแบบที่ยอมรับซึ่งกันและกันได้